สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านทุกคนครับมื้อนี้มาพบกันอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มีเมนูนี่ครับผมเป็นอาหารญวนอาหารเวียดนามครับมื้อนี้ปอเปี๊ยะทอดครับพี่น้องนี่ครับผมปอเปี๊ยะทอดแซ่บๆผักแก้มหลายๆครับพี่น้อง อ่ะ มามากินนำกันนะครับเด้อบรรยากาศช่วงนี้ครับพี่น้องนี่ผักกะเฮาผักเฮาก็หลาย เออผักสลัดผักติ้วนี่ครับนี่ผักติ้วก็งาม พุ่นนะครับพี่น้องผักติ้วก็ยอดผักติ้วก็งามเลยครับพี่น้องอยู่นี่ผักติ้วก็หาเก็บนำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละครับผม อืม ไปลองกินนำกันเบิ่งครับพี่น้องแซ่บๆยาวเลยครับพี่น้องยาวเลย อืม อืม อืมผักกะหวานครับผักสลัดนี่ อืมมีสะระแหน่นำครับพี่น้อง ใส่สะระแหน่ก็หอม ผักติ้วน้ำก็แซ่บ บรรยากาศนั่งอยู่เถียงนาหน่อยครับพี่น้อง บ่แม่นขวากไก่เด้อครับเด้อ เถียงนาเอาไว้ถ้านอนเว้นครับ ครับ จริงๆแล้วเราต้องกิน จริงๆเราต้องกินคู่กับผักเลยครับพี่น้อง เอาผักตัวตำซะน้ำ นี่ครับ ผักติ้วใส่ สะระแหน่ใส่ นี่ครับ เอาปอเปี๊ยะจ้ำน้ำจิ้มครับ ใส่ผักเลยครับพี่น้องคำใหญ่ๆนี่ครับ อืม โอ้ แซ่บแห้งครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี มันก็ไข่กว่า กินไผกินมัน อืม กินผักค่ำกินเมียงค่ำมันก็บ่ค่อยแซ่บครับบ่ถึงรสถึงชาติปานใด มันต้องเข้าพร้อมกัน อืมได้รสชาติดีดีครับพี่น้อง อะไรเนี่ยก็หอม อันนี้ผักอัน นี่ครับนี่ ผักยังผักกาดเขียวบ่เนาะ เนาะ ผักกาดเขียวก็งาม เอาผักหลายๆครับพี่น้องมันจังแซ่บ ผักหน่อยมันบ่แซ่บ ครับโอ้ตอนเดียวมันหน่อยโพดครับพี่น้องเออเบิ้ลอีกจักตอนนะนะ เอาสองตอนแล้วครับ เนี่ยครับพี่น้อง อืม อืม อืมข้างหลังนี่กล้วยด่างเลยครับพี่น้องเนี่ย กำลังงามกำลังงาม หางบ่แพงหรอกครับเนี่ย กำลังงามครับกล้วยด่าง บ่แพง หาน้ำปลา โอ้ผักติ้วนี่สุดยอดเลยครับ ผักติ้วนี่มันต้องกินกับ ป่นกุ้งเนาะ ป่นกุ้งกับลาบปลานี่ไม่ค่อยจะเข้ากันเจอกันเนาะแต่ว่ากินกับแหนมเนี่ยไอ้ปอเปี๊ยะทอดเฮานี่ก็ เข้ากันดีครับพี่น้อง เข้ากันดีคือกัน เนี่ยครับ สะระแหน่จักหน่อยจังหอม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เนี่ยครับพี่น้องคุยใส่ คุยใส่หนึ่งแล้วบ่พอครับต้องสองครับสองครับเบิ้ลอย่างเดียว เนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยตายขวม <laughs> โอ้ยตาย ขวมเอามาจิ้มไหม นี่ครับพี่น้อง ตรวจใส่ลวกครับบัดนี้ อืม ผักสลัดกระหวานกรอบ สะระแหน่เข้าไป หวดออนเมินหรอครับในสะระแหน่นี่ หอมดีครับสะระแหน่ พวกกันได้ผักแพรวนะครับพี่น้องเนาะ อันใดผักแพรวมานำนี่แห้งติดเข้ากันดีด้วยครับนี่ผักแพรว อืม นี่ครับผม ใส่ผักหลายๆครับ ผักหลายๆ อืม นี่ครับขุยใหญ่ๆจำปลาแดกเข้า อืมลองดูครับพี่น้อง ค่ำไหมแต่สะอ่อน มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกัน อืม อืม ฟิน <laughs> หมดคำสิเว้า อืม อืม อันนี้ใบ ใบผงชูรสพันเดี๋ยวล่องเบิ่งเลยครับนี่ใบผงชูรส เอาสิล่องมันบ่กล้ากิน เอาไว้ทำไปพัดกินการพัดกินก็เป็นตาแซ่บด้วยครับนี่ใบผงชูรส อืม อืม ผักมันก็แซ่บ อ่อนดีครับ เอาเขามานำบ่นอเสียหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะกินกับข้าวก็สิแซ่บบ่ อืม โอ้ เห็นผักติ้วแล้วกินฮอดป่นกุ้ง อยากกินป่นกุ้งเลยครับเพื่อนเนี่ย ป่นกุ้งแซ่บๆเป็นเผ็ดนี่ก็สิแซ่บนะพี่น้องเนาะกินกับผักติ้วนะ เดี๋ยวผักหยังละบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ตอนเดียว จับน้ำจิ้มแล้วครับตอนเดียวบ่สาใจครับพี่น้อง สองครับสอง อืมเบิ่นสองเลย อยากปากกว้างกว่านี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ยคำใหญ่ๆ เต่าใส่เลยครับบัดนี้ อืม โอ้ แซ่บแห้งครับพี่น้อง บรรยากาศก็ฮ้อนๆ เอาเอา ขึ้นมาอีกแล้วตะกี้ตกบ่ตกฝนกันแล้ว โอ้ พอแล้วครับแซ่บผัก เห็นผักหลายก็เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเนี่ย กินแต่ผักก็แซ่บ หวานดีครับผัก อืม ผักสลัดนี่โอ้ยอดครับ กรอบหวาน ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับเนาะเอาแค่นี้ก่อน พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับไปบ่ได้แล้วครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งเขามารับชม นะครับในช่องผู้คุมไทบ้านช่องนี้ในคลิปนี้นะครับ แล้ว อี พี หน้าพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในเมนูต่อไปแล้วกันนะครับ ฮักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามในช่องผู้คุมไทบ้านนำเด้อครับเป็นกำลังแรงใจ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ